เหมือนลูกน้องกำลังกินข้าวเลย อย่างเงี้ย โทน ข้าวเย็นเหรอ
ครับ
อ๋อ วันนี้ปลูกมะละกอซ่อมมะละกอหมดไหม
ครับหมดได้
อ๋อซ่อมหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วมันยังเหลือต้นเยอะไหม
ได้กินข้าวไหม
กินเลย กิน กับอะไรเนี่ย
ไข่ดาวอันนี้
ไข่ดาวเหรอเออเออกินเลยกินเลย ไข่ดาวกระถั่ว
ครับ
อืม
เอาเรื่องจริงๆ เมื่อวานผมก็เห็นเขากินกับไข่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ผมเห็นเขากินแบบเนี้ยมาสามวันแล้ว
กินข้าวเหรอ
ครับ
กินกับอะไรอ่ะ
มันมีไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอ
มีแต่ไข่อย่างเดียว
อ๋ออืม
ไม่ได้ออกไปไหน
อืม โทน
ครับ
โทน หยุดกินไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปช่วยไปช่วยงานผมหน่อยนึง
ได้ไปตอนนี้ไหม
เออเออไปตอนนี้เลยหยุดกินไว้ก่อนได้ก็ได้ใช่ไหม
ครับ ได้ได้อย่างนี้
เออไปไปเอาเอาไปเก็บไว้ก่อน
ให้หยุดกินข้าวไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวลากไปช่วยงานหน่อยหนึ่งครับ แถวนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้พาเขาออกมาหรอกครับ
ที่นี่เขาก็จะมีเอ่อ ชาวประมงอ่ะเขาออกหาปลาอยู่ตรงนู้นตรงตรงแหลมนู้นนะโทนเห็นปะ
ครับ ครับ
นู้นแหลม นู้นละตรงปลายเขานู้นน่ะ
ครับ
แล้วพอตอนเช้าเช้าเนี่ยพวกชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะไปซื้อ เนี่ยมาซื้อมาทำอาหารไปซื้อมาทำกับข้าวไปซื้อมาเปิดร้านขายอาหารเงี้ย
ครับ
เออเราก็จะได้กินของสดๆอยู่เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าเขาออกไปหาปลาหาปลาหมึกหากุ้งอะไรเงี้ยตอนมา
ครับ
โทนไม่เคยมาถึงนี่แน่นอน
ครับไม่เคยมาถึง
มาถึงตรงนี้ลูกน้องผมก็คงคิดแหละครับว่าผมให้มาช่วยงานอะไรนะ ให้หยุดกินข้าวก่อน แล้วให้มาช่วยอะไรกันแน่
โทนไม่เคยมาแน่
ไม่ไม่เคยถึงที่นี่
ไม่เคยมาถึงใช่ไหม เหมือนเป็นเกาะเลยแถวเนี้ย
และแล้วก็มาถึงที่หมายสักทีหนึ่งครับผม อยากให้ลูกน้องมาบ้าง
สองคนครับเดี๋ยวนั่งข้างบนดีกว่า
เห็นลูกน้องกินแต่ไข่ทุกวันนะครับ สามวันติดแล้วครับ
สั่งเลยหน้าที่โทน
นี่แหละครับงานเขา
ยำเอ่อยำสามกรอบ ต้มยำปลา ต้มยำปลาน้ำใสใส่ใบกะเพราอะครับ คนที่เหลือโทนสั่งเลย
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้สั่งมาเลย หน้าที่โทนต้องเลือกแล้ว เอาเป็นน้ำเปล่าครับอยากกินอะไรอ่ะกินกุ้งกินอะไรอ่ะที่มันมีอยู่เนี่ยนะสั่งมาได้ ปลาไหม
ได้ก็ได้
ปลาทอดน้ำปลาเหรอ
เอ่อ
ปลาทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ
เอาข้าวสองจานครับ ปลาหมึกไหมเอาปลาหมึกไหม กินให้หมดนะ
ยิ้มแบบนี้คงจะไม่นึกถึงไข่ต้มแล้วล่ะมั้งโทน
หมึกแดดหรือหมึกทอดกระเทียมหรือหมึกชุบ
หมึก เอาหมึก
ทอดกระเทียมไหม
หมึกหมึกทอดกระเทียมดีกว่าเอาแค่นี้ก่อนผมอยากกินส้มตำไทยอ่ะ
ตำไทย
ตำไทยให้หน่อยโทนกินให้หมดนะเว้ย โทนไม่เคยมาดิ ไม่เคยมาใช่ไหม
ที่เห็นโทนกินแต่ไข่ทุกวันเนี่ยอ๋อไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินเดือนหรือว่าอะไรอย่างนี้กินนะเขามีเงินเดือนปกติแล้วก็มีรายได้จากตรงอื่นด้วยที่ช่วยผมช่วยเขานะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาใช้เงินค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าต้องส่งให้ที่บ้านแล้วก็เตรียมให้ลูกเนี่ยเดินทางไปเกาหลีด้วยครับคนเป็นพ่อก็ต้องเอ่อเสียสละเป็นธรรมดาแหละครับเพราะว่าต้องทำเพื่อครอบครัว ทีนี้บังเอิญเขาอยู่กับผมไงผมเห็นเขาแบบนี้แล้วก็อ่ะ พามากินอย่างอื่นบ้างนอกจากไข่อะครับนั่นแหละคืองานของเขามาแล้วครับอย่างแรกอันนี้คือผมอยากเอง
มาแล้วส้มตำหนึ่งอย่าง อย่างอื่น
จกครับจกลุยครับลุยครับ
น้ำสามกรอบจ้า
ตามมาด้วยยำสามกรอบจานใหญ่ครับ น่ากินมากเลย
กินกิน เขากินกับข้าวกันไหมไม่รู้หรือว่าเขากินเล่นก็ไม่รู้
เห็นลูกน้องผมกินน่าอร่อยไหมครับ กิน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 น่าจะดีกว่าไข่ต้มเยอะอะครับ
บอกแล้วว่าข้าวเอาน้อยๆกินกับเยอะๆเลย
ผมต้องบอกว่าให้กินข้าวน้อยๆแล้วก็กินกับให้เยอะๆเลยครับ เขาอะเดี๋ยวเขาอะให้ผมอะถ่ายรูปด้วยครับเขาบอกว่าเขาจะเอารูปแบบนี้ครับส่งไปให้ที่บ้านเขาดูให้ลูกเขาดู ให้ภรรยาเขาดูครับ
กินกันสองคนยังกับกินกันห้าคน ต้มยำ
คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นความรู้พิเศษอะไรเลยนะครับเพียงแค่ผมอะเอ่ออยากให้เขาได้ลองกินของที่เราคิดว่ามันอร่อยหรือว่าอย่างที่เรา อยากจะกินบ้างอะไรเนี้ยครับเออแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเชื่อไหมครับที่สั่งมาหมดเนี่ยครับโทนกินหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าให้ผมอะช่วยถ่ายรูปเขาตอนที่เขาได้กินพวกอาหารเหล่านี้ แล้วเขาอะเอารูปเหล่านั้นนะครับ เอาวิดีโอเหล่านั้นนะครับ ที่ผมถ่ายให้นะ ส่งกลับไปให้ที่บ้านเขาดูครับ เนี่ยครับ ตอนที่ตอนนี้ครับผมกำลังถ่ายให้เขาอยู่นะครับ แล้วเขาก็สังเกตเลยนะครับ เขาตักปลามาจานใหญ่มากเลยครับ ใส่ในถ้วยของเขาอะครับ คือเขาอะแค่อยากจะบอกกับที่บ้านเขานะ ผมเดานะว่าเขาอะก็มีความสุขดี แล้วเขาก็ได้กินอาหารอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอสิ่งที่เอ่อสั่งมาวันนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมเองก็ชอบกินด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้กล้าจะสั่งอะไรมาก ดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนสั่งให้ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง ผมเองอะคิดว่าสิ่งเนี้ยมันอร่อยสำหรับผมไง ผมก็เลยอยากให้เขาอะได้ลองกินเหมือนกับที่ที่ผมได้ลองกินด้วยอย่างนั้นเองครับอืม แสดงว่าเขาก็ไม่ค่อยได้กินมันบ่อยครับ ก็คือเขาไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก นอกจากว่าเออผมมีเวลาว่างอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะพาเขาไป ฟังเหมือนลูกน้องผมค่อนข้างอัตคัดนะครับ แต่ว่าเรื่องจริงๆเลยคือเขามีนะครับ แล้วก็เขาก็มีสินทรัพย์ด้วยนะครับ ก็คือโทนเป็นคนฉลาดอยู่แล้วครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้แล้วก็เป็นคนเก่งด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเก็บเงินหรือว่าไอ้เรื่องที่จะสร้างสินทรัพย์เนี่ยเขามีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะดูแลลูกก่อนเท่านั้นเองครับ ก็เลยเหมือนต้องทำงานหาเงินเยอะๆครับ แล้วผมก็ช่วยเขาด้วยในเรื่องนั้นครับ
อันนี้คือกินกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานใช่ไหม อันนี้คือของหวาน ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่กินแล้วมันรู้สึกไง
ก็เหมือนน้ำปากลาย
ไม่กินแล้วน้ำลายมันจะไหล
นะครับ
แต่ไปกินของมากมายมาเท่าไหร่แต่สุดท้ายต้องตบด้วยของหวานเขาแบบนี้แหละครับเขาบอกว่าไม่งั้นเขาจะง่วง
<laughs> นี่คือของหวาน ของหวานของโทน